คุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมเดี๋ยวนี้แค่จะลุกจากเก้าอี้แต่ละทีมันถึงได้ลำบากจังเลยเราทุกคนเชื่อกันมาตลอดว่าไข่คือสุดยอดอาหารเสริมสร้างกำลัง ซึ่งก็เป็นความจริงครับ แต่ในฐานะหมอที่ดูแลผู้สูงวัยมานานหลายสิบปีผมกลับเห็นความจริงที่น่ากังวลว่าสำหรับวัยเกิน 60 การพึ่งพาไข่เพียงอย่างเดียว อาจกำลังทำให้ท่านอ่อนแอลงอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับ ผมนึกถึงเคสของคุณลุงสมชายท่านทานไข่ทุกเช้า แต่สุดท้ายก็ยังต้องใช้ไม้เท้า ช่วยเดินในวิดีโอนี้ผมจะมาเผย 10 สุดยอดอาหารที่หาได้ง่ายๆ ในครัวที่จะช่วยฟื้นฟูกำลังขาของท่านให้กลับมามั่นคงอีกครั้งและขอให้ดูจนจบนะครับ เพราะอาหารชนิดสุดท้ายคือเคล็ดลับสำคัญที่สุด ในการปกป้องข้อต่อของท่านเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันถ้าสิ่งที่ผมเพิ่งเล่าไปมันตรงกับความรู้สึกของท่าน ช่วยพิมพ์คำว่าใช่เลยในช่องความคิดเห็นหน่อยนะครับ มันทำให้ผมรู้ว่าท่านเข้าใจและทำให้เพื่อนๆท่านอื่นรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวครับ เอาล่ะครับเรามาถึงอาหารชนิดที่หนึ่งกันแล้ว ซึ่งก็คือเมล็ดเทฟครับ เราพูดถึงเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อกันมาเยอะแล้วนะครับ แต่คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมครับว่าแล้วอาการปวดตามข้อเข่าที่เริ่มฝืดหรือเสียงที่ดังกรอบแกรบเวลาลุกขึ้นยืนล่ะเราจะดูแลมันได้อย่างไร เพราะความแข็งแรงที่แท้จริงไม่ได้มาจากกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากข้อต่อและเส้นเอ็นที่ยืดหยุ่น ด้วยวันนี้ผมจึงอยากแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับสุดยอดธัญพืชเมล็ดจิ๋วที่เป็นเหมือนของขวัญจากธรรมชาติสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะ สิ่งที่ทำให้เมล็ดเทฟพิเศษกว่าธัญพืชชนิดอื่น คือในเมล็ดเล็กๆ นี้มีสารอาหารสำคัญที่หายากชื่อว่าไลซีนอยู่ในปริมาณที่สูงมากครับ เจ้าไลซีนตัวนี้คือวัตถุดิบหลักที่ร่างกายของเรานำไปใช้สร้างคอลลาเจน โดยตรงคุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามนะครับ คอลลาเจนก็เปรียบเหมือนกาวธรรมชาติ หรือน้ำมันหล่อลื่น ที่ช่วยให้เส้นเอ็นและข้อต่อของเราแข็งแรง และยืดหยุ่น พอเราอายุมากขึ้นโรงงานผลิตกาวในร่างกายก็ทำงานช้าลงเรื่อยๆ นี่แหละครับคือสาเหตุที่แท้จริงของอาการปวดข้อ อาการฝืดตึงตอนเช้า และความรู้สึกไม่มาก นคงเวลาเคลื่อนไหวดังนั้นการเติมไลซีน เข้าไปก็เหมือนกับการส่งวัตถุดิบชั้นดีไปให้โรงงานผลิตคอลลาเจน โดยตรงครับ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีนะครับ มีงานวิจัยในวารสารระดับนานาชาติ อย่างวารสารของสมาคมกีฬานานาชาตินูทริชั่นยืนยันว่า การรับประทานอาหารที่มีไลซีนสูงอย่างเมล็ดเทฟ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงโดยรวมของร่างกายได้อย่างชัดเจน และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนไข้ของผมเองครับ คุณลุงประเสริฐ ท่านอายุ 82 ปีแล้วก่อนหน้านี้คุณลุงมีปัญหาเรื่องการลุกยืนมาก เวลาจะลุกจากเก้าอี้แต่ละทีต้องใช้มือยันตลอด ท่านบ่นว่าเข่ามันฝืด และไม่ค่อยมีแรงผมเลยแนะนำให้ท่านลองเปลี่ยนเมนูมื้อเย็นจากที่เคยทานข้าวขาว ให้ลองทานเป็นโจ๊กเมล็ดเทฟต้มกับผักดู แค่สัปดาห์ละ3 ครั้งหลังจากผ่านไปแค่เดือนเดียว คุณลุงกลับมาหาผมด้วยรอยยิ้มแล้วบอกว่า หมอ ตอนนี้ลุกยืนได้คล่องตัวขึ้นมาก ไม่ค่อยรู้สึกปวดเข่าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ที่น่าดีใจที่สุดคือ มันทำง่าย และใช้เวลาไม่นานเลยครับ เพียงนำเมล็ดเทฟไปต้มในน้ำหรือนมประมาณ 15 นาที ก็จะได้โจ๊กเนื้อเนียนละเอียดรสชาติอ่อนๆทานง่ายมาก นี่คือหนึ่งในของขวัญจากธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุด ที่ช่วยดูแลทั้งกล้ามเนื้อและข้อต่อไป พร้อมๆกันอย่างแท้จริงครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่ 2 ถั่วเสือครับ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านคงเคยเจอปัญหานี้ใช่ไหมครับ กลางดึกกำลังหลับสบายๆอยู่ดีๆก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเป็นตะคริวที่น่องมันทั้งเจ็บ และทรมานมาก หรือบางทีก็รู้สึกขาหนักๆชาตามปลายมือปลายเท้าอาการเหล่านี้คือสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกเราว่า ระบบไหลเวียนเลือดของเราเริ่มทำงานได้ไม่ดีเหมือนเก่าแล้วครับ ผมอยากให้ทุกท่านรู้จักกับฮีโร่ตัวจิ๋วที่ชื่อว่าถั่วเสือ แม้จะชื่อว่าถั่วแต่จริง ๆ แล้ว มันคือหัวของพืชใต้ดินขนาดเล็กครับ ในหัวเล็กๆ นี้มีสารอาหารสำคัญที่ชื่อว่าอาร์จินีนอยู่ในปริมาณที่สูงมาก เป็นพิเศษ เมื่อร่างกายเราได้รับอาร์จินีนเข้าไป มันจะไปช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารที่เรียกว่าไนตริกออกไซด์ซึ่งสารตัวนี้มีหน้าที่สำคัญอย่างยิ่ง คือมันจะช่วยทำให้หลอดเลือดของเราขยายตัวและผ่อนคลายครับ คุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามนะครับ พอเราอายุมากขึ้น หลอดเลือดก็เหมือนท่อน้ำที่ใช้มานาน มันเริ่มแข็งตัวและตีบแคบลงเมื่อหลอดเลือดเปิดทางได้ไม่สะดวก เลือดและออกซิเจนก็เดินทางไปเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ โดยเฉพาะส่วนปลายอย่างขาและเท้า ได้น้อยลงนี่แหละครับ คือสาเหตุของอาการขาหนักๆ และตะคริวที่มาคอยกวนใจเราการทานถั่วเสือ จึงเหมือนกับการส่งหน่วยพิเศษเข้าไปช่วยเปิดทางให้หลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้สะดวกขึ้น เรื่องนี้มีงานวิจัยในวารสารวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการอาหารยืนยันเลยครับว่า การบริโภคอาหารที่มีอาร์จินีนสูงสามารถช่วยปรับปรุงระบบไหลเวียนโลหิต และเพิ่มสมรรถภาพในการเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุได้จริง ผมมีเรื่องราวของคนไข้ท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ คุณย่ามาลี ท่านอายุ 79 ปีคุณย่าเป็นตะคริวตอนกลางคืนบ่อยมาก จนบางคืนนอนไม่หลับเลยผมเลยแนะนำให้ท่านลองเปลี่ยนของว่างช่วงบ่าย จากที่เคยทานขนมปัง มาเป็นถั่วเสือวันละ1กำมือเล็กๆ ไม่น่าเชื่อว่าแค่ไม่กี่สัปดาห์ คุณย่ากลับมาเล่าให้ฟังว่า อาการตะคริวตอนกลางคืนหายไปเกือบหมดเลย ขาก็รู้สึกเบาขึ้น เดินเหินได้คล่องแคล่วกว่าเดิมมาก ดังนั้น ผมอยากแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ลองหาถั่วเสือมาทานเป็นของว่างดูนะครับ ทานแทนขนมกรุบกรอบหรือคุกกี้ในช่วงบ่ายรสชาติของเขาจะออกหวานมันตามธรรมชาติ เคี้ยวง่าย และที่สำคัญคือมันเป็นวิธีดูแลหลอดเลือด และกล้ามเนื้อจากธรรมชาติที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งเลยครับ เดินทางมาถึงลำดับที่ 3 แล้วนะครับ นั่นก็คือสาหร่ายสไปรูลิน่าหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อสาหร่ายเกลียวทองครับ คุณพ่อคุณแม่เคยเป็นไหมครับ บางวันเรารู้สึกเบื่ออาหาร ทานอะไรก็ไม่ค่อยลง หรือบางทีก็เร่งรีบจนทานได้ไม่กี่คำแล้ว เราก็อดกังวลไม่ได้ว่า วันนี้ร่างกายจะได้รับสารอาหารเพียงพอหรือเปล่า โดยเฉพาะโปรตีน ที่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการซ่อมแซมกล้ามเนื้อวันนี้ผมมีทางออกที่ง่ายและทรงพลังมากมาแนะนำครับ สาหร่ายสไปรูลิน่าได้รับการยกย่องจากนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดอาหาร หรือซูเปอร์ฟู้ดที่มีอยู่บนโลกใบนี้ความพิเศษของมันคืออะไรทราบไหมครับ ในผงสีเขียวเข้มเล็กๆนี้ มีโปรตีนที่เข้มข้นมาก และที่สำคัญที่สุด มันเป็นโปรตีนที่ร่างกายของผู้สูงวัยสามารถดูดซึมไปใช้ได้ง่าย และรวดเร็วกว่าโปรตีน จากเนื้อสัตว์หลายชนิด นอกจากนี้ ในสาหร่ายชนิดนี้ยังมีสารมหัศจรรย์สีน้ำเงินที่ชื่อว่าไฟโคไซยานิน สารตัวนี้เป็นเหมือนทหารเอกที่คอยต่อสู้กับอาการอักเสบเรื้อรังต่างๆ ในร่างกายของเรา พอเราอายุมากขึ้น กระบวนการต่างๆ ในร่างกายมันช้าลงการย่อยอาหารก็ช้าลง การดูดซึมสารอาหารก็ลดน้อยลง และที่สำคัญ ร่างกายของเรามักจะมีการอักเสบเล็กๆ น้อยๆ ซ่อนอยู่ตามส่วนต่างๆ ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวช้า และรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงสาหร่ายสไปรูลิน่าจึงเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบมันไม่เพียงแต่เติมโปรตีนคุณภาพดีที่ย่อยง่าย แต่ยังช่วยลดการอักเสบ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น มันยังช่วยให้เลือดของเราขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้นด้วยเมื่อกล้ามเนื้อได้รับ ออกซิเจนอย่างเต็มที่ มันก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่เหนื่อยล้าง่ายครับ เรื่องนี้มีงานวิจัยจากวารสารอาหารสมุนไพรยืนยันว่า การรับประทานสไปรูลิน่าเป็นประจำ ช่วยเพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อ และลดอาการเหนื่อยล้าในผู้สูงอายุได้อย่างมีนัยสำคัญ ผมมีเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งครับ คุณยายจันดี ท่านอายุ 75 ปีท่านมักจะบ่นว่าเวลาเดินขึ้นบันไดไปชั้น2ของบ้านทีไร มันเหนื่อยหอบ หายใจไม่ค่อยทัน ผมจึงแนะนำให้ท่านลองเติมผงสไปรูลินาแค่1ช้อนชาเล็กๆ ลงในน้ำส้มคั้นที่ท่านดื่มทุกเช้า หลังจากผ่านไปไม่ถึงเดือน คุณยายกลับมาเล่าด้วยสีหน้าสดใสว่า ตอนนี้เดินขึ้นบันไดได้สบายขึ้นมาก ไม่รู้สึกเหนื่อยหอบเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เห็นไหมครับว่ามันง่ายนิดเดียวเองแค่เพียง1ช้อนชาต่อวัน ผสมในน้ำเปล่า โยเกิร์ต หรือน้ำผลไม้ที่ท่านชอบท่านก็จะได้รับพลังจากธรรมชาติที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายจากภายในสู่ภายนอกแล้วครับ ถ้าท่านเพิ่งเคยได้ยินประโยชน์ของสาหร่ายที่น่าทึ่งขนาดนี้เป็นครั้งแรก ช่วยพิมพ์คำว่าทึ่งให้ผมหน่อยนะครับ ต่อไปคือลำดับที่4ครับสาหร่ายโนริ คุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเราก็ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรหนักหนา แต่ทำไมร่างกายมันถึงรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง สมองไม่ค่อยปลอดโปร่งบางครั้ง สาเหตุของปัญหาน่ารำคาญเหล่านี้ ไม่ได้มาจากโรคร้ายแรง แต่มาจากการที่เราขาดแร่ธาตุเล็กๆ น้อยๆ บางอย่างไปโดยไม่รู้ตัวครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองนึกถึงสาหร่ายแผ่นบางๆสีเข้มๆที่เรามักจะเห็นในอาหารญี่ปุ่น นั่นแหละครับคือสาหร่ายโนริแม้ว่ามันจะดูบางเบา แต่มันคือขุมทรัพย์ของแร่ธาตุจากท้องทะเลโดยเฉพาะแร่ธาตุที่สำคัญมากๆ อย่างไอโอดีน คุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามนะครับ ร่างกายของเรามีต่อมเล็กๆที่ลำคอชื่อว่าต่อมไทรอยด์ต่อมนี้เปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานของร่างกายครับมันคอยควบคุมว่าร่างกายจะเผาผลาญอาหาร ให้เป็นพลังงานได้ดีแค่ไหน และอาหารหลักของเตาเผาพลังงานนี้ก็คือไอโอดีนนั่นเอง พอเราอายุมากขึ้น การทำงานของต่อมไทรอยด์มักจะเริ่มรวนเรถ้ามันทำงานน้อยเกินไป เตาเผาพลังงานของเราก็จะมอดลงนี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายท่านรู้สึกหนาวง่าย อ่อนเพลีย และไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเคยการเติมไอโอดีนจากธรรมชาติอย่างสาหร่ายโนริ ก็เหมือนกับการเติมเชื้อเพลิงดีๆเข้าไปในเตา ช่วยให้ระบบเผาผลาญกลับมาทำงานได้อย่างสมดุลอีกครั้ง เรื่องนี้มีงานวิจัยจากวารสารยาเสพติดทางทะเลยืนยันว่า การบริโภคสาหร่ายเป็นประจำ ช่วยให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นดีขึ้น และลดการอักเสบของกล้ามเนื้อได้นอกจากไอโอดีนแล้ว ในสาหร่ายโนริยังมีแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียม ซึ่งช่วยเรื่องการทำงานของกล้ามเนื้อ และระบบประสาทด้วยครับ ผมมีเรื่องราวของคุณตาอินสอน ท่านอายุ 73 ปีคุณตามีปัญหาอย่างหนึ่งคือ เวลาที่ท่านนั่งดูทีวีนานๆ พอจะลุกขึ้นยืนทีไร ขามันจะรู้สึกแข็งๆตึงๆ ต้องยืนเกาะพนักพิงสักพักถึงจะเริ่มเดินได้ผมเลยแนะนำให้ท่านลองซื้อสาหร่ายโนริแบบแผ่นสำเร็จรูป มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ โรยบนข้าวสวยร้อนๆ ในมื้อกลางวันทุกวัน หลังจากผ่านไปแค่ไม่กี่สัปดาห์ คุณตากลับมาเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยวนี้พอลุกขึ้นยืน มันรู้สึกคล่องตัวขึ้นเยอะเลย อาการขาแข็งๆที่เคยเป็นมันดีขึ้นมาก เห็นไหมครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำได้ง่ายมากแค่เพิ่มสาหร่ายโนริวันละ 1-2 แผ่น ไม่ว่าจะโรยบนข้าว ใส่ในชามก๋วยเตี๋ยว หรือทานเล่นเป็นของว่างท่านก็ได้เติมแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายจากภายในแล้วครับ ของขวัญจากท้องทะเลชิ้นนี้ ทั้งอร่อย ราคาไม่แพง และมีประโยชน์อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ครับ ต่อไปคือลำดับที่ 4 ครับสาหร่ายโนริ คุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเราก็ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรหนักหนา แต่ทำไมร่างกายมันถึงรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง สมองไม่ค่อยปลอดโปร่งบางครั้ง สาเหตุของปัญหาน่ารำคาญเหล่านี้ ไม่ได้มาจากโรคร้ายแรง แต่มาจากการที่เราขาดแร่ธาตุเล็กๆ น้อยๆ บางอย่างไปโดยไม่รู้ตัวครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองนึกถึงสาหร่ายแผ่นบางๆ สีเข้มๆ ที่เรามักจะเห็นในอาหารญี่ปุ่น นั่นแหละครับคือสาหร่ายโนริแม้ว่ามันจะดูบางเบา แต่มันคือขุมทรัพย์ของแร่ธาตุจากท้องทะเลโดยเฉพาะแร่ธาตุที่สำคัญมากๆ อย่างไอโอดีน คุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามนะครับ ร่างกายของเรามีต่อมเล็กๆ ที่ลำคอชื่อว่าต่อมไทรอยด์ต่อมนี้เปรียบเสมือน เตาเผาพลังงาน ของร่างกายครับมันคอยควบคุมว่าร่างกายจะเผาผลาญอาหาร ให้เป็นพลังงานได้ดีแค่ไหน และอาหารหลักของเตาเผาพลังงานนี้ก็คือไอโอดีนนั่นเอง พอเราอายุมากขึ้น การทำงานของต่อมไทรอยด์มักจะเริ่มรวนเรถ้ามันทำงานน้อยเกินไป เตาเผาพลังงานของเราก็จะมอดลงนี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายท่านรู้สึกหนาวง่าย อ่อนเพลีย และไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเคยการเติมไอโอดีนจากธรรมชาติอย่างสาหร่ายโนริ ก็เหมือนกับการเติมเชื้อเพลิงดีๆเข้าไปในเตา ช่วยให้ระบบเผาผลาญกลับมาทำงานได้อย่างสมดุลอีกครั้ง เรื่องนี้มีงานวิจัยจากวารสารยาเสพติดทางทะเลยืนยันว่า การบริโภคสาหร่ายเป็นประจำ ช่วยให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นดีขึ้น และลดการอักเสบของกล้ามเนื้อได้นอกจากไอโอดีนแล้ว ในสาหร่ายโนริยังมีแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียม ซึ่งช่วยเรื่องการทำงานของกล้ามเนื้อ และระบบประสาทด้วยครับ ผมมีเรื่องราวของคุณตาอินสอน ท่านอายุ 73 ปีคุณตามีปัญหาอย่างหนึ่งคือ เวลาที่ท่านนั่งดูทีวีนานๆ พอจะลุกขึ้นยืนทีไร ขามันจะรู้สึกแข็งๆตึงๆ ต้องยืนเกาะพนักพิงสักพักถึงจะเริ่มเดินได้ผมเลยแนะนำให้ท่านลองซื้อสาหร่ายโนริแบบแผ่นสำเร็จรูป มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ โรยบนข้าวสวยร้อนๆ ในมื้อกลางวันทุกวัน หลังจากผ่านไปแค่ไม่กี่สัปดาห์ คุณตากลับมาเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยวนี้พอลุกขึ้นยืน มันรู้สึกคล่องตัวขึ้นเยอะเลย อาการขาแข็งๆที่เคยเป็นมันดีขึ้นมาก เห็นไหมครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำได้ง่ายมากแค่เพิ่มสาหร่ายโนริวันละ 1-2 แผ่น ไม่ว่าจะโรยบนข้าว ใส่ในชามก๋วยเตี๋ยว หรือทานเล่นเป็นของว่างท่านก็ได้เติมแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายจากภายในแล้วครับ ของขวัญจากท้องทะเลชิ้นนี้ ทั้งอร่อย ราคาไม่แพง และมีประโยชน์อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ครับ ลำดับต่อไป ลำดับที่ 8 ครับถั่วลูกไก่ คุณพ่อคุณแม่เคยสังเกตอาการของตัวเองในช่วงบ่ายๆไหมครับ พอหลังจากทานมื้อกลางวันไปได้สักพัก ทำไมบางทีมันถึงรู้สึกง่วง รู้สึกเพลีย ไม่มีเรี่ยวมีแรงเอาเสียเลยแล้วก็มักจะอยากหาขนมหวานๆหรือกาแฟมาดื่มเพื่อเรียกพลังอาการเหล่านี้ คือสัญญาณเตือนจากร่างกายว่า พลังงานที่เราเติมเข้าไปในมื้อกลางวันนั้น มันหมดลงอย่างรวดเร็วเกินไปครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับแหล่งพลังงานชั้นเลิศ ที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างตรงจุดนั่นก็คือถั่วลูกไก่ครับ ความลับของถั่วชนิดนี้ อยู่ที่ความสมดุลอันน่าทึ่งระหว่างสารอาหาร 2 ชนิด นั่นคือโปรตีน และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน โปรตีนทำหน้าที่ซ่อมแซมและรักษากล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงส่วนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ก็เปรียบเสมือนก้อนถ่านไม้คุณภาพดี ที่ค่อยๆเผาไหม้และให้พลังงานความร้อนออกมาอย่างสม่ำเสมอและยาวนาน เมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราจะทำงานช้าลงร่างกาย จึงต้องการเชื้อเพลิงที่ให้พลังงานอย่างคงที่ ไม่ใช่แบบไฟไม่ฟางที่มาเร็วไปเร็วเหมือนอย่างน้ำตาลหรือแป้งขัดขาวการทานถั่ว ลูกไก่จึงเหมือนกับการเติมเชื้อเพลิงชั้นดีเข้าไปในร่างกาย ช่วยให้เรารู้สึกมีแรง สดชื่น และกระฉับกระเฉงไปได้ตลอดทั้งบ่าย โดยที่ไม่โหยหาของหวานเลยครับ เรื่องนี้มีงานวิจัยในวารสาร Nutrients ยืนยันว่า ผู้สูงอายุที่รับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยใยอาหารและโปรตีนจากพืชอย่างถั่วลูกไก่เป็นประจำ จะมีความทนทานของกล้ามเนื้อ และมีประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวดีขึ้นอย่างชัดเจน ผมมีเรื่องราวของคุณครูประภัย ท่านเป็นครูเกษียณอายุ 70 ปีครับ คุณครูมักจะบ่นว่าช่วงบ่ายๆ จะรู้สึกเหนื่อยมาก จนไม่อยากจะลุกไปทำอะไรเลยผมเลยแนะนำให้ท่านลองเปลี่ยนเมนูมื้อกลางวัน ให้มีสลัดที่ใส่ถั่วลูกไก่ ต้มสุกเข้าไปด้วย ทานแบบนี้สัปดาห์ละ 3 ครั้งหลังจากผ่านไปแค่ไม่กี่สัปดาห์ คุณครูกลับมาเล่าให้ฟังด้วยความดีใจว่า เดี๋ยวนี้ช่วงบ่ายไม่รู้สึกเพลียเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แถมยังมีแรงเหลือไปเดินออกกำลังกายในสวนตอนเย็นได้ทุกวันเลย เห็นไหมครับว่ามันง่ายนิดเดียวแค่เราต้มถั่วลูกไก่เก็บไว้ในตู้เย็นเวลาจะทาน ก็นำมาใส่ในสลัด ใส่ในแกงต่างๆ หรือแม้แต่ทานเล่นเป็นของว่างก็ได้นี่คือวิธีที่ง่ายและอร่อยที่สุด ในการเติมพลังงานที่ยั่งยืนให้กับร่างกายในทุกๆวันครับ เดินทางมาถึงลำดับที่ 9 แล้วนะครับ เต้าหู้ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านเวลาที่นึกถึงโปรตีน ก็มักจะนึกถึงเนื้อสัตว์เป็นอย่างแรกใช่ไหมครับ ซึ่งก็ถูกต้องครับ เนื้อสัตว์เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีแต่ปัญหาก็คือ พอเราอายุมากขึ้น ระบบย่อยอาหารของเราก็เริ่มทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนเก่าการทานเนื้อสัตว์ ในปริมาณมากๆ บางครั้งก็อาจจะทำให้รู้สึกท้องอืด ไม่สบายท้อง หรือย่อยยากยังไม่นับรวมถึงไขมันและคอเลสเตอรอลที่อาจจะตามมาด้วย วันนี้ผมจึงอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับเพื่อนเก่าแก่ในครัวไทยของเรา ซึ่งก็คือเต้าหู้นั่นเองครับ เต้าหู้สีขาวนวลก้อนนี้ คือสุดยอดโปรตีนจากพืชนักวิทยาศาสตร์ยกย่องให้เต้าหู้เป็นโปรตีนสมบูรณ์ เพราะมันมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบถ้วน ไม่ต่างจากการทานเนื้อสัตว์เลยครับ แต่ข้อดีที่เหนือกว่าก็คือ มันย่อยง่ายมาก และสบายท้องกว่ากันเยอะเลย ความมหัศจรรย์ของเต้าหู้ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในถั่วเหลือง ซึ่งเป็นวัตถุดิบของเต้าหู้ มีสารจากธรรมชาติที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวน สารตัวนี้มีคุณสมบัติคล้ายกับฮอร์โมนในร่างกายของเราพอเราอายุมากขึ้น ระดับฮอร์โมนต่างๆ ในร่างกายก็จะเริ่มลดน้อยลง ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้มวลกล้ามเนื้อ และมวลกระดูกของเราลดลงตามไปด้วยการทานเต้าหู้เป็นประจำ จึงเหมือนกับการช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยชะลอความเสื่อมของทั้งกล้ามเนื้อ และกระดูกไปพร้อมๆกัน เรื่องนี้มีงานวิจัยในวารสารโภชนาการยืนยันว่า ผู้สูงอายุที่บริโภคโปรตีนจากถั่วเหลืองเป็นประจำ จะมีมวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของแขนขามากกว่ากลุ่มที่บริโภคเฉพาะโปรตีนจากสัตว์ ผมมีเรื่องราวของคุณตาสมบัติ ท่านอายุ 75 ปีครับ คุณตามีปัญหาเรื่องปวดข้อเข่า และเวลาเดินมากๆ ก็จะรู้สึกเหนื่อยง่ายผมเลยแนะนำให้ท่านลองปรับเมนูอาหารดู โดยให้ลดการทานเนื้อแดงลง แล้วเปลี่ยนมาเป็นเมนูเต้าหู้แทนสัปดาห์ละ 2 มื้ออาจจะเป็นเต้าหู้นึ่งซีอิ๊วหรือต้มจืดเต้าหู้หมูสับง่ายๆ หลังจากผ่านไปแค่เดือนเดียว คุณตากลับมาเล่าให้ฟังว่า อาการปวดข้อเข่ามันดีขึ้น และที่สำคัญคือรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยน้อยลง เดินได้นานขึ้นโดยไม่หอบ ดังนั้นอย่ามองข้ามเต้าหู้ก้อนเล็กๆ ในตลาดนะครับ ลองเปลี่ยนเมนูเนื้อสัตว์สัก1 ถึง 2 มื้อต่อสัปดาห์ มาเป็นเมนูเต้าหู้ที่ท่านชอบมันเป็นวิธีที่ง่าย ราคาประหยัด และดีต่อสุขภาพในระยะยาวอย่างแท้จริงครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ลำดับที่ 10 กันเลยนะครับคอตเทจชีสหรือที่บางทีเราเรียกว่าชีสสดครับ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจจะเน้นทานโปรตีนในมื้อกลางวันกับมื้อเย็นใช่ไหมครับ เพราะเราเชื่อว่านั่นคือช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการพลังงานแต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมตื่นเช้ามาบางทีเรายังรู้สึกปวดเมื่อย ร่างกายไม่สดชื่นเท่าที่ควรความลับมันซ่อนอยู่ในช่วงเวลาที่เรานอนหลับครับ เพราะช่วงเวลากลางคืนนี่แหละ คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่ร่างกายจะทำการซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอมาตลอดทั้งวัน และนี่คือจุดที่คอตเทจชีสเข้ามาเป็นพระเอกครับ โปรตีนในคอตเทจชีสนี้เป็นโปรตีนชนิดพิเศษที่เรียกว่าเคซีน มันเป็นโปรตีนที่ย่อยช้า คุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามนะครับ โปรตีนจากไข่หรือเนื้อสัตว์ ก็เหมือนกับการเติมน้ำมันที่ติดไฟเร็ว มันให้พลังงานแล้วก็หมดไปแต่โปรตีนเคซีนจากคอตเทจชีสเปรียบเสมือนการที่เราค่อยๆ หยอดน้ำมันหล่อลื่นให้กับเครื่องจักรตลอดทั้งคืนมันจะค่อยๆ ปล่อยกรดอะมิโนออกมาหล่อเลี้ยงและซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเราอย่างช้าๆ ต่อเนื่อง ตลอด 8 ชั่วโมงที่เรานอนหลับ พอเราอายุมากขึ้น กระบวนการซ่อมแซมร่างกายมันจะทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนตอนหนุ่มสาว การมีโปรตีนดีๆคอยหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อในช่วงเวลาสำคัญนี้ จึงกลายเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดครับ เรื่องนี้มีงานวิจัยจากวารสารโภชนาการของประเทศอังกฤษ หรือวารสารโภชนาการอังกฤษยืนยันเลยครับว่า ผู้สูงอายุที่ได้รับโปรตีนเคซีนก่อนนอน จะมีอัตราการสร้างและฟื้นฟูกล้ามเนื้อสูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ทานอย่างชัดเจน ผมขอยกตัวอย่างเรื่องราวของคนไข้ที่ผมดูแลอยู่นะครับ คุณยายสมศรี ท่านอายุ 72 ปีแต่ก่อนท่านมักจะบ่นกับผมเสมอว่า หมอ ทำไมตื่นมาตอนเช้าแล้วขามันแข็งๆตึงๆไปหมดเลย กว่าจะลุกเดินได้ต้องใช้เวลาสักพักผมเลยแนะนำให้ท่านลองทานคอตเทจชีสครึ่งถ้วยเล็กๆก่อนนอน ไม่ถึงเดือนดีครับ คุณยายกลับมาเล่าให้ฟังด้วยรอยยิ้มว่า เดี๋ยวนี้ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกสบายตัวขึ้นมาก อาการขาแข็งตึงตอนเช้ามันลดลงไปเยอะเลย เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยไม่ต้องปรุงอะไรให้วุ่นวายแค่คอตเทจชีสครึ่งถ้วยเล็กๆ อาจจะราดน้ำผึ้งนิดหน่อย หรือทานคู่กับผลไม้ที่ชอบแค่นี้ก็เป็นการมอบของขวัญที่ดีที่สุด ให้กับกล้ามเนื้อของท่านในทุกๆ คืนแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่ยังจำเรื่องราวของคุณลุงสมชายที่ผมเล่าให้ฟังในตอนต้นได้ไหมครับ ที่ท่านเคยแข็งแรงแต่พออายุมากขึ้น แค่จะเดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยหอบจนท่านรู้สึกท้อใจ และกลัวว่าจะเป็นภาระให้กับลูกหลาน วันนี้คุณพ่อคุณแม่คงได้เห็นแล้ว ใช่ไหมครับว่า ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรานั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้ว เช่นกันว่า เราสามารถฟื้นฟูมวลกล้ามเนื้อที่สูญเสียไปให้กลับคืนมาได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยใดก็ตามหัวใจสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่ยาบำรุงราคาแพง หรือการออกกำลังกายอย่างหักโหม แต่มันอยู่ที่สิ่งเล็กๆ ที่เราเลือกทานในแต่ละวันนี้เองครับ อาหารทั้ง 10 ชนิดที่ผมได้แบ่งปันไปในวันนี้ ตั้งแต่คอตเทจชีส เต้าหู้ ไปจนถึงเมล็ดเทฟทั้งหมดล้วนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือมันอุดมไปด้วยโปรตีน แร่ธาตุ และสารอาหารจากธรรมชาติ ที่เป็นเหมือนช่างฝีมือดี ที่คอยเข้าไปซ่อมแซม ฟื้นฟู และปกป้องกล้ามเนื้อของเราในวัยชราอาหารเหล่านี้ไม่ได้หายากหรือมีราคาแพงเลย ท่านสามารถหาซื้อได้ง่ายๆจากตลาดใกล้บ้าน หลายคนมักจะคิดว่าต้องออกกำลังกายเท่านั้นร่างกายถึงจะแข็งแรงแต่ในความเป็นจริงแล้ว โภชนาการที่ถูกต้อง คือหลักฐานของความแข็งแรงที่ยั่งยืนที่สุดครับ เอาล่ะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารดีๆทั้ง 10 ชนิด ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต ในวัยเกษียณของเราให้กลับมาแข็งแรงและสดใสได้แต่ความรู้จะมีพลัง ก็ต่อเมื่อเรานำมันไปลงมือทำเท่านั้นครับ ตอนนี้ผมจึงมีคำถามที่สำคัญที่สุดหนึ่งข้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน อะไรคือคำมั่นสัญญาหนึ่งอย่างที่ท่านจะมอบให้กับตัวเอง หลังจากที่ได้ชมวิดีโอนี้จบลงครับ มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆก็ได้นะครับ เช่น ฉันจะลองทานเต้าหู้แทนเนื้อสัตว์หนึ่งมื้อในสัปดาห์นี้ หรือฉันจะลองหาซื้อปลาซาดีนกระป๋องมาติดครัวไว้ ได้โปรดครับ ช่วยแบ่งปันคำมั่นสัญญาของท่านในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ เพื่อที่เราจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน ในการเริ่มต้นก้าวแรกที่สำคัญนี้ครับ และถ้าหากเรื่องราวในวันนี้มอบทั้งความรู้และกำลังใจที่ดีให้กับท่าน ช่วยแสดงการสนับสนุนด้วยการกดไลค์วิดีโอนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าท่านจะได้ร่วมเดินทางไปกับเราต่อ และไม่พลาดวิดีโอดีๆที่เต็มไปด้วยสาระความรู้เพื่อการมีชีวิตที่ดีในวัยเกษียณ ช่วยกดปุ่มติดตามด้วยนะครับ มันเป็นมากกว่าแค่การติดตาม แต่มันคือการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ที่เราจะดูแลสุขภาพและใช้ชีวิตในวัยนี้ให้ดีที่สุดไปด้วยกัน สุดท้ายนี้ ลองนึกถึงใครสักหนึ่งคนที่ท่านรักและห่วงใย คนที่จำเป็นต้องได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ และได้โปรดช่วยส่งต่อวิดีโอนี้ไปให้เขานะครับ ท่านอาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาก็เป็นได้ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใส แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ